ภัยของมนุษย์เกิดได้หลายทาง แต่ทางหนึ่งที่เราไม่ควรจะทำให้เกิดเลย นั่นคือทางที่มาจากใจตนเอง ภายในชีวิตมนุษย์นั้นย่อมเป็นสิ่งที่ยากจะมองเห็นจับต้องไม่ได้ เวลาเกิดก็เกิดทันทีไม่มีการบอกกล่าว ภัยจะมาก็มาทันที แต่ภัยของมนุษย์เกิดจากสิ่งใดได้บ้าง ท่านบอกว่าบางครั้งมีเหตุการณ์ที่ปัจจุบันทันทีมาให้เราต้องตัดสินใจ และพอเราต้องตัดสินใจก็กลับพลาดพลั้งไป แต่เราอย่าลืมว่าเกิดเป็นคนต้องไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาท เราต้องไม่ลืมหลักการที่พุทธะสอนไว้ ว่าคนเราในชีวิตจะต้องเตรียมพร้อมเสมอ ถ้าเราจะเตรียมพร้อมเสมอ เราจะไม่ผิดพลาดแม้จะมาช้ามาเร็ว หรือมาแบบบีบบังคับใช่หรือไม่